บอกเบียร์ครับไปแล้ว ขอบคุณพี่ครับทุกคนนะครับ บ๊ายบาย FC ครับ เมื่อสักครู่นะน้องจ๊อบช่วยเพื่อนๆก็ดำนาครับ ไม่ได้ลงน้ำมาเป็น 10 กว่าปีแล้วครับ นี่ดูสิครับ เลอะไปหมดแล้ว ขอบคุณสำหรับคลิปนี้มากนะครับ ขอบคุณที่พี่ครับทุกคนที่มาดำนาแล้วก็มาทำให้แม่บัวน้องจ๊อบนะมามีงานทำแล้วก็มาถ่ายคอนเทนต์ด้วยครับฝาก FC ทุกท่านขอบคุณพี่ๆครับทุกคนนะครับ เดี๋ยวเราพบเจอกันอีกข้างหน้านะครับผม เดี๋ยวไปดูแม่บัวอยู่ไหนนะครับ เพราะว่าน้องจ๊อบไม่ให้แม่บัวลงมาตรงนี้ เดี๋ยวจะเป็นลมงานมันพังไปครับผม เดี๋ยวไปดูเลยครับ นี่ครับที่พัก ดูสิ มากับน้องจ๊อบแล้วก็ลงน้ำก็ไม่ได้ เนี่ยใครเอ่ยดูสิ <laughs>
แม่บัวนั่งกินข้าว กินข้าวกับหลานๆ กินข้าวกล่องกับน้องจ๊อบแล้ว ทีนี้หลานๆเขาหาข้าวมากิน อะไร อะไร ก็เลยกินกับเขาอยากให้กินเยอะๆ อยากให้มีข้าวกับเยอะๆ จะได้มีแรง จะได้อ้วน อยากอ้วน เขามีเห็ดนะคะคุณพ่อ
หืม
เขามีเห็ดนะในป่านั่นนะ
ไปหาไหม ไปบ่
เขาบอกมาวานเขามาเอาเป็นหาบแถวนี้น่ะ บ้านใกล้ๆนี่ เขามาเอาเป็นตะกร้าสองตะกร้า วันนี้
นั่นไง
ฮะ ไหน
โอเคครับ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้แม่บัวกับน้องจ๊อบมาทำงานแล้วก็มาถ่ายคอนเทนต์กับเพื่อนๆบ้านแม่บัวนะครับผม
จ้า
จังหวัดสกลนครอากาศอำนวยนะครับ
<laughs>
น้องจ๊อบไปถ่ายคอนเทนต์ได้ 2-3 คลิปแล้วก็ดำนาด้วยไม่ทานพื้น เขาก็เลยมาช่วย <laughs> สุดท้ายโยกให้เขา
ดำนาก็เป็นด้วย
ขนาดนี้เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย นั่นน่ะหลานก็อยู่ด้วย
<laughs>
มีหลานน้อย2 คนครับ
เออมา ถ่ายน้องคนสวยหน่อย
นั่นไง
น้องคนสวยน่ารักคนนี้หันหน้ามาทางนี้หน่อยค่ะมาเข้ากล้องค่ะมาเข้ากล้อง
<laughs> มาทุ่มนาเนี่ยแต่งตัวคืองามแท้
สวัสดีค่ะ ค่ะ
ครับ
น้องคนนั้นน่ะเล่นแต่โทรศัพท์
น้ำพี่สาวบ่
นะ
เป็นพี่สาวน้องบ่
พี่สาวพี่สาวบอก
อ่า อ๋อ <laughs> โอเคครับ
แม่ดำนาอยู่ เนี่ย